Motofiix คืออะไรเรามาทำความรู้จักกัน Motofiix ได้ถูกก่อตั้งมาจากยากุโซและแอดไว ยากุโซคือผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ที่มีมานานกว่า ยี่สิบ ปี และได้รับมาตรฐาน โอ อี เอ็ม แอดไวเป็นบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีผ่านช่องทางออนไลน์ รวมถึงซ่อมแซมอีกด้วย และยังมีช็อปกระจายทั่วประเทศไทย รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาว เว็บไซต์ Motofiix มีสินค้าให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย รายการ ช็อปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สั่งง่าย จ่ายสะดวก โปรโมชั่นสุดคุ้ม พร้อมโค้ดส่วนลดที่มีเฉพาะบนเว็บไซต์เท่านั้น ไม่ต้องกังวลว่าจะได้ของปลอม เว็บไซต์ Motofiix Thailand รับประกันของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราคัดของดี แบรนด์ดังระดับโลกมาให้คุณ และยังมีรีวิว อัปเดตข่าวสารมอเตอร์ไซค์ให้คุณได้ดูทุกวัน สำหรับลูกค้าใหม่ที่สมัครสมาชิกกับ Motofiix Thailand และกดสั่งซื้อสินค้าครั้งแรกกับเรา คุณจะได้สิทธิพิเศษมากมายบนเว็บไซต์ ที่มีให้เลือกมากกว่า สิบ รายการ ซื้อง่ายจ่ายสะดวก Motofiix Thailand มีโปรโมชั่นให้ผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สั่งปุ๊บส่งปั๊บ พิเศษสุดๆกับเราเท่านั้น เมื่อซื้อหมวกกันน็อกบนเว็บไซต์ของเรา ฟรีค่าจัดส่งไปเลย เพราะเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถคุณ รักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix ฝากติดตาม Motofiix Thailand ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ